ครับสรรหาแต่แดกวันนี้ทำเมนูง่ายๆครับ ต้มยำพวงไข่ของปลาบึกนะครับ วัตถุดิบก็มีพวงไข่ แล้วก็จะมีตับ มีพุงมัน แต่จะชอบจะใส่นะครับ ผักก็เป็นข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระชายหอมแดงมะนาวพริก ผักชีต้นหอมผักชีไปเรื่อย แล้วก็มะขามเปียกครับ วัตถุดิบเท่านี้ครับต่อไปดูวิธีทำเลยครับ ครับตอนแรกก็ตั้งน้ำใส่เกลือครับ แล้วก็ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ กระชายและหอมแดงทุบครับ ครับเดี๋ยวน้ำเดือดเราก็จะใส่ พวงไข่ลงไปเลยครับ นี่เป็นปลาบึกแม่น้ำนะครับ เดี๋ยวรอเดือดครับ ครับพอเดือดแล้วจะมี คราบดำๆของ เลือดนะครับเลือดปลา เราจะล่องออกครับ ค่อยๆล่องออกครับเอาแต่คราบออก น้ำซุปจะได้ใสนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะใส่มะขามลงไปเพิ่มความส้มสักหน่อยนะครับ ครับการปรุงรสก็ตามรสชาติปากครับชอบเค็มชอบเปรี้ยวยังไงก็ ปรุงเอาเลยครับ ผงนัวน้ำมะขามใส่ลงไปครับ ครับอะไรนะตามด้วยพริกแล้วก็ต้นหอมครับ แล้วสุดท้ายก็ผักชีไปเลยครับ ครับก็เป็นเสร็จครับ ต้มยำพวงไข่ ปลาบึกง่ายๆตามสไตล์บายสรรหาแต่แดก ลองตามดูครับง่ายๆรับรอง อร่อยชัวร์ครับ